กินไก่อยู่แถวนี้นั่นไงข้างหลังนั่นไงเอามาเดี๋ยวนี้เลย
หยุด อะไร ไม่
พี่หยกถ้าพี่หยกไม่ให้หนูกินหนูจะฟ้องแม่ว่าพี่หยกอะเอาสาวเข้าบ้าน แล้วก็เห็นด้วยพี่หยกอะนั่งกระหนุ่งกระหนิ่งกับแฟนสองคนนี้พูดแล้วก็ขนลุก
เอ้ย KFC โอ้กว่าจะได้กินเก็บตังค์ตั้งอาทิตย์หนึ่ง เอ้ยใหม่มันไม่อยู่ดีเลยจะได้กินสักที เอ้ยกลับบ้านไปกินดีกว่า
เอ้ย
แน่
สวัสดีจ้า
ไม่มีไร
สวัสดีจ้าพี่หยกหนูแอบดูพี่หยกตั้งแต่พี่หยกจอดรถทางเข้านู่นแหละและรู้ด้วยนะว่าซื้อไก่ KFC มา เอามาแบ่งให้น้องบ้าง
ใหม่อะไรพี่ไม่ได้ซื้ออะไรมาจริงๆ ใหม่มั่วพี่ไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยเนี่ย ดมอะไรอะไรเป็นหมาอะไรหยุดหยุด
กินไก่อยู่แถวนี้นั่นไงข้างหลังนั่นไงเอามาเดี๋ยวนี้เลยพี่หยก
อะไร
ไก่หนู พี่หยก
อย่า
เอาไก่มาเดี๋ยวนี้
อย่า อย่าอย่าอย่า
เอาไก่ อันเน่
อะไรเนี่ยพี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่หิว
โอ้ ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกันนั่นแหละแบ่งกันนิดนึง
ก็มีตังก็ไปซื้อดี
ไม่มี
อย่ามั่วแล้วไปซื้อเครื่องสำอางได้ไงฮะ
ก็เครื่องสำอางผู้หญิงมันจะเป็นต้องใช้อ่ะพี่เก็บตังค์เก่งอ่ะขอกินบ้างดิ
โอ้ไม่กว่าพี่จะเก็บตังค์ได้พี่อดข้าวที่โรงเรียนทั้ง3 วันกว่าจะได้กล่องเนี้ยมาแพงจะตายอะไรอย่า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  no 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 no
ขอกินหน่อย พี่หยกถ้าพี่หยกไม่ให้หนูกินหนูจะฟ้องแม่ว่าพี่หยกอะเอาสาวเข้าบ้าน
มีหลักฐานไหมล่ะโอ้มีหลักฐานไหมล่ะอุ้ยหลักฐานก็ไม่มีอ่ะอุ้ย
มีพี่หยกไม่รู้หรอว่ากล้องวงจรอะดูได้ที่โทรศัพท์หนูนะ
ดูได้จริงเหรอไม่
เออก็ใช่ดิก็ตอนนั้นโทรศัพท์แม่เสียก็เลยเอากล้องวงจรนะมาติดที่เครื่องหนูก่อนหนูโหลดแอปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เห็นด้วยพี่หยกอะนั่งกระหนุ่งกระหนิ่งกับแฟนสองคนนี้พูดแล้วก็ขนลุก
โอ้ยจะกินให้ได้ใช่ไหม
ใช่พี่หยกของมันต้องกินนะนี่หนูขอดีแล้วนะ มาหนูขอสักชิ้นสองชิ้นมา เฮ้ยกล้องวงจรนะอย่าลืมนะ
โอ้ไปเลย
อ้าวไม่กินแล้วเหรอ ใช่วะ เย้สุดท้ายก็ได้ไก่ KFC ของฟรีมากินกล่องจอนบ้าบออะไรเครื่องแม่นุ่น กล่องจอนบ้าบออะไรเครื่องแม่นุ่น โอ้มันเชื่อคนง่ายจริงๆเลย